ปิดตำนานหลวงพ่ออลงกตตัวท็อปวงการสงฆ์พระหนึ่งรูปร้อยเรื่องราว สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ เราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ ถึงวันนี้ชื่อของพระราชวิสุทธิประชานาถหรือหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี กลายเป็นตัวท็อปของเรื่องฉาวงการสงฆ์ภายหลังสารพัดเรื่องราวไม่ชอบมาพากลรุมเร้าหลวงพ่ออลงกตขณะเดียวกันความน่าเชื่อถือของทั้งหลวงพ่อผู้เคยเป็นเทพเจ้าเอดส์และวัดพระบาทน้ำพุที่สั่งสมมานานเกิน30 ปีสั่นคลอนอย่างหนักเพราะต้องยอมรับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคนไทยนับล้านคนมีความผูกพันกับหลวงพ่ออลงกตผ่านทั้งงานเขียนหนังสืองานบรรยายธรรมตามสถานที่ต่างๆการออกรายการโทรทัศน์นอกจากนี้หลวงพ่ออลงกตยังมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับบรรดาเซเลบริตี้บรรดาอินฟลูเอนเซอร์ทำให้วัดพระบาทน้ำพุเป็นวัดที่มีตู้รับบริจาคมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศแรงสั่นสะเทือนกรณีหลวงพ่ออลงกตจากสารพัดข่าวสารที่ผ่านมาทำให้ศรัทธาที่มีถูกตั้งคำถามความผิดปกติในตัวตนของหลวงพ่ออลงกตหลายเรื่องที่น่าสงสัยตั้งแต่การจัดการเงินบริจาคการบริหารวัดพระบาทน้ำพุที่ถูกปล่อยร้างและถึงที่สุดแล้วหลวงพ่อคือใครกันแน่หนึ่งในปริศนาที่แวดล้อมตัวตนพระอลงกตวันนี้คือตัวตนเพราะก่อนหน้าที่จะบวชเป็นพระพระรูปนี้ใช้ชื่อว่าเกรียงไกรเพชรแก้วเกิดที่จังหวัดขอนแก่นมีประวัติศึกษาอยู่ในจังหวัดขอนแก่นแต่ในเวลาเดียวกันก็พบคนชื่ออลงกตพลมุกใช้ชื่อเดียวกันนามสกุลคล้ายกันมีประวัติรับราชการกรมชลประทานและเสียชีวิตไปเมื่อปี 2566 โดยพระอลงกตใช้ชื่อนี้ในใบสุทธิพระและยังใช้ชื่อบิดามารดาใช้วันเดือนปีเกิดเหมือนกับอลงกตพลมุกขณะเดียวกันแม้กรมการปกครองจะยืนยันว่าเลขบัตรประชาชน 13 หลักของหลวงพ่ออลงกตและอลงกตพลมุกไม่ตรงกันทว่าใบสุทธิพระที่จดไว้ในปี 2529 กลับใช้เลข 13 หลักของอลงกตพลมุกไม่ได้ใช้เลขบัตรประชาชน 13 หลักของเกรียงไกรเพชรแก้วช่วงปี 2524 ถึง 2528 คือพื้นที่สีดำของชีวิตเกรียงไกรเพชรแก้วเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรที่ไหน แต่เรารู้ว่าเขาหายไปจากระบบราชการ และไม่มีชื่อปรากฏในฐานข้อมูลสำคัญใดๆคำตอบที่น่าเชื่อที่สุดคือ เขาหนีเกณฑ์ทหาร และล่าสุดหลังจากการจับกุมพระอลงกตในวันที่ 26 สิงหาคม ทางเพจดาว8แฉกก็ได้รายงานว่าในการสอบปากคำทิดอลงกตหลังลาสิกขา เขาได้เปิดปากยอมรับสารภาพถึงตัวตนที่แท้จริง และที่มาของการใช้ชื่ออลงกตพลมุกมานานหลายสิบปี จากข้อมูลการสอบสวนยืนยันว่ารากเหง้าเดิมของเขาคือ นายเกรียงไกรเพชรแก้ว ชื่อเล่นจอช เกิดปี 2503 ชาวจังหวัดขอนแก่น เรียนที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ก่อนจะไปเรียนต่อที่วิทยาลัยเกษตรบ้านกลาง ระดับปวช แต่ไม่จบหลักสูตร ในช่วงนั้นเขาได้ขึ้นทะเบียนเป็นทหารกองเกินที่อำเภอเมืองขอนแก่น แต่ไม่ได้เข้ารับการเกณฑ์ทหาร เพราะปี 2524 ได้หลบหนีออกนอกประเทศผ่านช่องทางธรรมชาติไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย ทิดอลงกตอ้างว่าที่มาเลเซียเขาทำงานเป็นคนเขียนแบบก่อสร้างตึกปิโตรนาส จนกระทั่งปี 2529 จึงเดินทางกลับไทยอีกครั้ง โดยกลับเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติ และมากับคณะผู้แสวงบุญเพื่อศึกษาพระธรรม วันที่ 1 มีนาคม ปี 2529 เวลา 7:36 นาทีเขาตัดสินใจบวชที่วัดลำนาราย และตั้งใจไม่สึก เพราะกลัวคดีหนีทหารจะตามมาถึงตัว ต่อมาวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2536 เขาย้ายมาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุ และจำพรรษาอยู่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อปกปิดประวัติและหลบเลี่ยงปัญหาทางกฎหมาย เขาได้สวมรอยใช้ชื่อเพื่อนรักสมัยที่อยู่ขอนแก่น คืออลงกตพลมุก โดยอ้างว่าเพื่อนคนนี้ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนว่าชื่อของตนถูกนำมาใช้ เขายังยอมรับว่ารายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารทางพระศาสนา เช่น ใบสุทธิต่างๆ ที่ไม่ตรงกับความจริงนั้น เป็นสิ่งที่เขาเขียนขึ้นเองทั้งหมด ซึ่งข้อหาที่เจ้าหน้าที่แจ้งตามหมายจับคือ ทุจริตยักยอกเงินบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุ เป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์เป็นของตนหรือให้ผู้อื่นโดยทุจริต เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น ฟอกเงิน สมคบกระทำความผิดฐานฟอกเงิน โดยตกลงการตั้งแต่2คนขึ้นไป ประวัติการศึกษาลวงโลก เดิมพระอลงกตมีประวัติการศึกษายาวเป็นหางว่าว ตั้งแต่เรียนมัธยมปลายที่โรงเรียนเทพศิรินทร์จบปริญญาตรีที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และจบปริญญาโท สาขาเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย Australian University ขณะเดียวกันหลวงพ่อเคยให้สัมภาษณ์ทั้งทีวี นิตยสาร และเขียนประวัติตัวเองลงหนังสือว่ามีประวัติการศึกษาที่เพียบพร้อม จบปริญญาโทจากต่างประเทศ และตัดสินใจบวชเป็นพระ เพราะช้ำในผู้หญิงเหมือนกับรู้ว่า คนไทยชอบคนมีการศึกษาที่ตัดสินใจละทางโลกเข้าสู่เส้นทางธรรมทว่าทั้งหมดกลายเป็นเรื่องลวงโลก เมื่อมีผู้ไปค้นรายชื่อศิษย์เก่า ทั้งที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ไม่ปรากฏชื่อของอลงกตหรือเกรียงไกร นั่นหมายความว่าประวัติการศึกษาจาก ANU ก็เป็นเรื่องหลอกลวงไปด้วย หลวงพ่ออลงกตได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้สมองกระแทก แท้จริงแล้วหลวงพ่อเรียนที่โรงเรียนแก่นนคร เคยไปเตะฟุตบอลที่โรงเรียนเทพศิรินทร์จึงใฝ่ฝันที่จะเรียนที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ขณะที่ตนเองชอบเรื่องเครื่องกล เลยใฝ่ฝันที่จะเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ นอกจากนี้ระหว่างที่เรียนที่โรงเรียนแก่นนคร ออสเตรเลียเคยสร้างอาคารเรียนให้ จึงใฝ่ฝันที่จะไปเรียนที่ออสเตรเลีย ข้อสังเกตก็คือว่าหลวงพ่ออลงกตไม่ใช่พระสงฆ์ธรรมดา หากยังเป็นระดับเจ้าคุณชั้นราช ซึ่งต้องติดตามต่อว่า หากยื่นประวัติการศึกษาปลอม ในการขอพระราชทานสมณศักดิ์จะมีความผิดมาตรา 112 หรือไม่ อันที่จริง เรื่องของหลวงพ่ออลงกตเริ่มปรากฏเป็นข่าวจากกรณีเสกสรรทรัพย์สืบสกุล หรือที่รู้จักกันในนามหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ที่ส่งเงินบริจาคเข้าไปยังวัดพระบาทน้ำพุและหลวงพ่ออลงกตเป็นประจำ แต่เรื่องเลยเถิดก็คือ เมื่อลงลึกไปถึงการถือครองทรัพย์สิน วัดซื้อที่ดินหลายแปลง และควรเป็นผู้ถือครองที่ดิน แต่เมื่อตรวจสอบลงไป กลับพบว่ามูลนิธิอาทรประชานาถของวัดพระบาทน้ำพุไม่ได้ถือครองที่ดินเหล่านั้น หากเป็นชื่อบุคคล 5 รายชื่อ ถือครองที่ดินแทน ไม่ใช่หลักสิบไร่ แต่เป็นหลายร้อยไร่ หรืออาจถึงพันไร่ คำถามก็คือ เพราะเหตุใดจึงใช้ชื่อบุคคลอื่น บุคคลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นนายธนาชัยที่ถือครองที่ดิน 900 ไร่ บริษัท A+ Power จำกัดที่ถือครองที่ดิน 843 ไร่ วิชัยที่ถือครองที่ดิน 416 ไร่ วรสุดาที่ถือครองที่ดิน 25 ไร่ เกี่ยวพันกับวัดพระบาทน้ำพุอย่างไร หรือมีการทำธุรกิจอะไรจากเงินบริจาคหรือไม่ ยังคงเป็นปริศนา ยังมีการนำเงินบริจาคไปลงทุนไปสร้างสนามฟุตบอล 9 สนาม เนื้อที่ 200 ไร่ ใจฟ้าอะคาเดมี่ในจังหวัดลพบุรี รวมถึงยังได้เบิกเงินจากวัดไปประมาณสัปดาห์ละ 100,000 บาท เพื่อดูแลเยาวชน ซึ่งก็มีการตั้งคำถามว่า เรื่องนี้เป็นกิจของสงฆ์หรือไม่ และเพราะเหตุใดหลวงพ่ออลงกตถึงเลือกลงทุนไปกับการสร้างกิจการสนามฟุตบอลและทีมฟุตบอล นี่ไม่ใช่นิยาย แต่มันคือเรื่องจริงที่ดำมืดกว่านิยายใด ๆ เรื่องของชายหนุ่มผู้หนีทหาร ผู้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนปีเกิดเพื่อเอาตัวรอด ผู้สร้างตำนานนักบุญจากความบังเอิญของโรคระบาด และผู้ถูกพระเจ้าหัวเราะเยาะในบั้นปลายชีวิต เพราะแท้จริงแล้วเขาไม่เคยชนะเลยตั้งแต่ต้น เขาเพียงแค่หนีและใช้ความเชื่อของผู้คนบังหน้า และวันนี้ความจริงได้ไล่ทานชายที่ชื่อเกรียงไกรแล้ว โดยที่ตัวละครที่น่ารังเกียจที่สุด คือฝูงเหลือบ ฝูงปรสิตที่เกาะกิน เสวยสุขจากความเป็นนักบุญเทพเจ้าเอดส์ของเกรียงไกรและยังลอยนวลอยู่ ซึ่งสังคมไทยต้องไม่ยอมและต้องรีบจัดการให้เด็ดขาด ต้องติดตามต่อว่าโดมิโนที่เริ่มที่วัดพระบาทน้ำพุจะส่งไปถึงวัดใดต่อไป และพระสงฆ์ผู้ทรงศีล ผู้ทรงธรรม ซึ่งล้มกันมาก่อนหน้านี้ ทั้งด้วยเรื่องสีกา เรื่องการจัดการเงินไม่โปร่งใส ไปจนถึงมหากรรมลวงโลก รวมทุกเรื่องไว้ที่เดียวที่วัดพระบาทน้ำพุ จะพาคนไทยไปเจอเรื่องอะไรต่อไป
ซึ่งศรัทธา ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่า หลวงพ่อได้ ทำงาน ที่เป็นประโยชน์มา มากกว่า30 ปี ซึ่งในบางครั้งบางเรื่องบางอย่างนั้นก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดไป หลวงพ่ออยากจะให้ความเข้าใจว่ามันมีสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือในด้านของ ทางธรรม อีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางโลก ซึ่งทั้งสองด้านนี้เนี่ย ก็ล้วนมีความเกี่ยวข้อง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน หลวงพ่อเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งญาติโยมก็ได้เห็นได้ติดตามมานาน แต่ความจริงอีกด้านหนึ่งนั้นหลวงพ่อก็มี ข้อบกพร่องผิดพลาด แต่บางเรื่องนั้นก็เป็นเรื่อง ใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับเป็นเรื่องผิดต่อ ทางโลกบ้านเมือง และในวันนี้เนี่ยหลวงพ่อจึงอยากจะให้ข้อคิด กับญาติโยม โดยมีวัตถุประสงค์สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของศรัทธา อยากให้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนรักษาศรัทธาและช่วยกันฟื้นฟูศรัทธา แต่ด้านหนึ่งนั้นก็อยากจะขอ ถวายความรู้แด่ท่านพระสงฆ์พระสังฆาธิการด้วยความเคารพ ว่าการที่เราบวชเป็นพระนั้นเนี่ย อีกด้านหนึ่งนั้นเรามี กฎหมายของบ้านเมืองที่จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกัน ดังนั้นในด้านที่เป็น กฎหมายและกฎเมืองนั้น ถ้าว่าเราทำผิดพลาดไปแล้ว ก็ย่อมส่งผลนะต่อ สมณสารูปของเรา เช่นเดียวกัน ช่วงเวลาที่ผ่านมา หลวงพ่อก็ผ่านทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายมามาก เรื่องถูกก็มีมากแต่เรื่องผิดก็มีมากเช่นเดียวกัน วันนี้หลวงพ่อจึงอยากจะ บอกพวกเราทุกคน ว่าสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมนั้น ก็จะต้อง รับผิดชอบ ต่อการกระทำของตัวเอง ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสสอนพวกเราว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ